นั่นครับเป็น พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตามมาด้วยธงชาติแหม หลายผืนนะครับ แต่ในกำหนดว่าสี่ผืน แต่ตอนนี้มีอยู่แถวละสี่ สองแถวนะครับ มีธงชาติเข้ามา ตามมาด้วย ธงสีเขียวสีเหลืองนะครับ ก็คือธงกีฬานะครับ นะครับ ดูนะครับ ธงกีฬาของตำบลผาตอเฮานะครับ เป็นธงสีเขียวเหลืองนะครับ ผืนใหญ่ๆ นะครับ เปิดมาแล้วก็จะไปผูกที่เสา เสาธงกีฬานะครับ นะครับ ผูกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเชิญธงกีฬามันจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ครับ ตามมาด้วยขบวน สีเหลืองนะครับ สีเหลือง ขบวนสีเหลือง บ้านแหนสอง แล้วก็บ้านวังทองนะครับ ตามมาด้วยขบวนสีฟ้านะครับ บ้านนาหนุนสอง นาหนุนสามนะครับ แล้วก็ติดตามมาด้วยขบวนสีชมพูนะครับ บ้านน้ำพุนะครับ แล้วก็น้ำโมง และปิดท้ายด้วยขบวนสีแดงนะครับ คือบ้านสบเป็ดนะครับ สบเป็ดนะครับ ปิดมานะครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดในตำบลผาตอนะครับ มีจำนวนประชากรมากนะครับ แต่ว่าบ้านอื่นๆ ก็มีจำนวนน้อยลงตาม